สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะ ทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะ เราจะได้พบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ ซึ่งคดีปกครองที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นกรณีของผู้ที่กำลังศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีปีสุดท้ายค่ะ ได้สมัครเข้าศึกษาต่อปริญญาโทนะคะ ในสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง โดยได้จ่ายเงินค่าลงทะเบียนเรียนไปแล้ว แต่ปรากฏว่าสอบไม่ผ่านในบางวิชาในระดับปริญญาตรีค่ะทำให้ไม่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาโทได้จึงได้ยื่นเรื่องนะคะ ขอเงินคืน แต่สถาบันการศึกษาดังกล่าวค่ะ ไม่คืนเงินให้ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะ รายละเอียดของคดีเป็นอย่างไร ศาลปกครองมีคำวินิจฉัยกรณีดังกล่าวอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณพิณทิพย์ จิตพิพัฒน์ค่ะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะ พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องราวคดีปกครองเรื่องนี้ให้เราฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ตและสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ คุณพิณทิพย์คะ หากประชาชนค่ะ ถูกองค์กรเจ้าหน้าที่ของรัฐล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ จะมีสิทธิ์ที่จะสามารถโต้แย้งคัดค้าน หรือว่าตรวจสอบการกระทำนั้นได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะคุณเบิร์ตคะในกรณีที่รัฐได้กระทำการอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่เอกชนนะคะ
ค่ะ
และรัฐมีความรับผิดชอบที่จะต้องแก้ไขเยียวยาความเสียหายนั้นในทางกฎหมายแล้วแบ่งความรับผิดอันเกิดจากการกระทำนั้นเป็น2ประเภทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือความรับผิดในทางละเมิดและความรับผิดอย่างอื่นของรัฐ แต่ในวันนี้ดิฉันจะขอกล่าวถึงเฉพาะแต่บริบทของความรับผิดจากการกระทำละเมิดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ความรับผิดจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐในปัจจุบัน กฎหมายที่เกี่ยวกับการกำหนดความรับผิดอันเกิดจากการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ได้แก่พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้กำหนดให้นิยามความหมายของการกระทำละเมิดไว้ ปัญหาว่าในกรณีที่มีการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐและการกระทำนั้น ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจะเป็นปัญหาว่าในกรณีที่มีการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐในการกระทำนั้นก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจะเป็นละเมิดหรือไม่จึงต้องพิจารณาองค์ประกอบของความรับผิดเพื่อละเมิดตามที่ได้บัญญัติไว้ตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ
คือผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายเป็นเหตุให้เขาเสียหายแก่ชีวิต
ค่ะ
ร่างกายเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดผู้นั้นกระทำละเมิด
ค่ะ
ค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
การกระทำละเมิดที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐนั้น หากจะพิจารณาตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 นะคะ
ค่ะ
ก็จะสามารถแยกได้เป็น 5 ประเภทค่ะ 1. การกระทำละเมิดอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายนะคะ 2. การกระทำละเมิดอันเกิดจากกฎ แล้วก็ 3. การกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งทางปกครองหรือคำสั่งอื่นนะคะ
ค่ะ
4. การกระทำละเมิดอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติและ 5 ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการกระทำละเมิดอันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดล่าช้าเกินสมควรค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อบุคคลใดเป็นผู้เสียหายจากการกระทำละเมิดนะคะ
ค่ะ
ก็ย่อมที่จะมีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนความเสียหายจากผู้กระทำละเมิดได้ แต่กรณีที่เป็นความเสียหายอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากผู้เสียหายจะฟ้องหน่วยงานของรัฐให้รับผิดได้แล้ว
ค่ะ
ผู้เสียหายยังอาจยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐเพื่อให้หน่วยงานของรัฐนั้นต้องรับผิดในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำด้วยค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะคุณพินทิพย์คะแล้วคดีที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้ค่ะเข้าลักษณะเป็นคดีละเมิดหรือเปล่าคะ
งั้น เดี๋ยวเรามาฟังคดีตัวอย่างที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้พร้อมกันเลยนะคะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คดีนี้เป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดีซึ่งขณะพิพาทนั้นนะคะกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีในภาคเรียนสุดท้าย
ค่ะ
โดยผู้ฟ้องคดีมีความประสงค์ที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ประจวบเหมาะกับว่ามหาวิทยาลัยที่พิพาทเนี่ยได้มีประกาศการรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา 2553 ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยได้กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครและมีสิทธิ์เข้าศึกษาระดับปริญญาโทว่าจะต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และในประกาศฉบับดังกล่าวนะคะ ได้ระบุในหมายเหตุไว้ด้วยว่า ผู้สมัครที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนสุดท้ายของหลักสูตรปริญญาตรี
ค่ะ
สามารถสมัครเข้าศึกษาต่อในภาคต้นของปีการศึกษา 2553 ได้
ค่ะ
โดยให้แนบหนังสือรับรองรายวิชา ตั้งแต่ภาคต้นและภาคปลายของปีการศึกษา
ค่ะ
2552 ครบตลอดหลักสูตรจากสถาบันการศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ แนบมากับชุดใบสมัครด้วยค่ะ คุณเบิร์ต นอกจากนี้ นะคะ ได้มีข้อปฏิบัติสำหรับผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาในการรายงานตัวค่ะว่า จะต้องจ่ายเงินลงทะเบียนเรียนภาคการศึกษาแรก เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นนิสิตภายในระยะเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดด้วย
ค่ะ
หากพ้นกำหนดก็จะถือว่าสละสิทธิ์เข้าศึกษานะคะ
ค่ะ
และมหาวิทยาลัยขอสงวนสิทธิ์ในการขอคืนเงินค่าธรรมเนียมสมัครสอบ คัดเลือกและค่าลงทะเบียนเรียนภาคการศึกษาแรก ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะแล้วโดยทั่วไปค่ะก็มักจะมีการกำหนดกันไว้เช่นนี้หรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นทำนองนั้นนะคะคุณเบิร์ต
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยพบปัญหาค่ะ
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่คนที่จ่ายเงินค่าลงทะเบียนเรียนล่วงหน้านะคะ ก็จะเข้าเรียนจริงๆ แต่กรณีของผู้ฟ้องคดีนั้น
ค่ะ
เกิดข้อผิดพลาดที่ผู้ฟ้องคดีสามารถสอบผ่าน และมีสิทธิ์เข้าศึกษาภาคแรกในปีการศึกษา
ค่ะ
2553 และได้ชำระเงินค่าลงทะเบียนเรียนจำนวน 21,700 บาทไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แต่ต่อมาผู้ฟ้องคดีทราบว่าตัวเองนั้นไม่สามารถสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีได้ทัน เนื่องจากผู้ฟ้องคดีสอบวิชาบังคับในระดับปริญญาตรีภาคการศึกษาสุดท้าย ไม่ผ่านจำนวน1วิชาค่ะ และวิชานี้ก็ไม่เปิดสอนในภาคฤดูร้อน ทำให้ผู้ฟ้องคดีจึงต้องลงเรียนใหม่ในปีการศึกษาหน้า
ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้ทัน
ค่ะ
กำหนดจึงเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทดังกล่าวค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงได้ยื่นคำร้องต่อคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนะคะเพื่อขอคืนเงินค่าลงทะเบียนดังกล่าว
ค่ะ
คืน แต่คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยปฏิเสธการคืนเงินดังกล่าวค่ะ
ค่ะ
โดยอ้างว่าประกาศรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา 2553 ดังกล่าวนั้นนะคะ
ค่ะ
ได้ระบุเงื่อนไขไว้แล้วค่ะว่าขอสงวนสิทธิ์ในการคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนภาคการศึกษาแรก ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีก็เห็นว่าการกระทำของมหาวิทยาลัย รวมถึงประกาศบัณฑิตวิทยาลัยดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะ เพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้มหาวิทยาลัย คืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนจำนวน 21,700 บาทพร้อมดอกเบี้ยให้แก่ผู้ฟ้องคดีค่ะ
คุณพิณทิพย์คะการที่มหาวิทยาลัยค่ะกำหนดเงื่อนไขในประกาศว่าขอสงวนสิทธิ์ในการคืนเงินค่าลงทะเบียนค่ะตามกฎหมายแล้วนะคะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
ในประเด็นนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดได้พิเคราะห์และมีความเห็นอย่างนี้ค่ะว่า ประกาศรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา 2553 ของมหาวิทยาลัยนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลโดยมีผลบังคับเป็นการทั่วไป
ค่ะ
แต่ใช้เฉพาะกับการรับสมัครนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาปีการศึกษา 2553 เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ประกาศฉบับดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองค่ะ
ค่ะ
โดยที่ประกาศสภามหาวิทยาลัยที่พิพาทกำหนดแต่เพียงว่าการรับสมัครนักศึกษาให้เป็นไปตามประกาศบัณฑิตวิทยาลัยในแต่ละปีการศึกษา
ค่ะ
ฉะนั้นมหาวิทยาลัยจึงมีอำนาจออกประกาศบัณฑิตวิทยาลัย รับสมัครนิสิต ระดับบัณฑิตศึกษาในแต่ละปีการศึกษา
ค่ะ
และมีดุลพินิจที่จะกำหนดรายละเอียด ซึ่งรวมถึงเงื่อนไขอย่างใดๆเพื่อให้การรับสมัครนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาในแต่ละปีการศึกษา อันเป็นกิจการทางปกครองที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของมหาวิทยาลัยบรรลุผลได้ค่ะ
ค่ะ
ตามที่คุณเบิร์ตถามมานะคะดังนั้นการที่ประกาศรับสมัครนักศึกษาดังกล่าวกำหนดเงื่อนไขให้ผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษาทุกคนจะต้องโอนเงินลงทะเบียนเรียนภาคการศึกษาแรกเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษาภายในเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนด
ค่ะ
หากพ้นกำหนดก็จะถือว่าสละสิทธิ์เข้าศึกษาและสงวนสิทธิ์ในการคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนภาคการศึกษาแรกไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น
อืมค่ะ
จึงเป็นกรณีที่มหาวิทยาลัยมีดุลพินิจที่จะกระทำได้ตามกฎหมายค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
แต่ทั้งนี้นะคะการดำเนินการดังกล่าวจะต้องกระทำเท่าที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมาย
ค่ะ
อันเกี่ยวกับการบริการสาธารณะด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ
ค่ะถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยค่ะจะมีดุลพินิจนะคะที่จะกำหนดเงื่อนไขดังกล่าวได้แต่กรณีของผู้ฟ้องคดีที่สอบไม่ผ่านค่ะจะถือว่าเป็นข้อยกเว้นได้ไหมคะ
ค่ะคุณเบิร์ตคะ
ค่ะ
นั่นเป็นประเด็นที่ศาลจะพิจารณาต่อไปค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในคดีนี้นะคะมีข้อเท็จจริงปรากฏอย่างนี้ค่ะว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้สอบได้และมีสิทธิ์เข้าเรียนในปีการศึกษา 2553 ตามประกาศของมหาวิทยาลัยที่พิพาท
ค่ะ
ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีได้โอนค่าลงทะเบียนเรียนภาคการศึกษาแรกให้แก่มหาวิทยาลัยนะคะจึงเป็นการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดในประกาศรับสมัครนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่พิพาท
ค่ะ
เพื่อรักษาสถานภาพความเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อและเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในวิชาที่ผู้ฟ้องคดีต้องเข้าเรียนนะคะ และประกาศดังกล่าวกำหนดให้มีผู้สมัครสอบ2ประเภทนะคะคือ 1. ผู้สมัครที่สำเร็จการศึกษาแล้วและ 2. ผู้สมัครที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนสุดท้ายของหลักสูตร หรือภาคปลายของปีการศึกษา 2552 ค่ะ เมื่อผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนสุดท้ายของหลักสูตรระดับปริญญาตรีและสมัครสอบเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยที่พิพาท
ค่ะ
ฉะนั้นมหาวิทยาลัยจึงย่อมต้องรู้จากใบสมัครของผู้ฟ้องคดีตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่า
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้สมัครประเภทที่2ซึ่งการรายงานตัวเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของผู้ฟ้องคดีจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อได้ยื่นสำเนาใบคะแนนหรือใบทรานสคริปต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งระบุชื่อปริญญาพร้อมวันเดือนปีที่สำเร็จการศึกษา ภายใน30วันนับจากวันลงทะเบียนเรียนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แต่เมื่อผู้ฟ้องคดีไม่สามารถสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีได้ทันภายในปีการศึกษา 2552 เนื่องจากสอบไม่ผ่าน1รายวิชา
ค่ะ
และมหาวิทยาลัยเดิมของผู้ฟ้องคดีไม่เปิดสอนวิชาดังกล่าวในภาคฤดูร้อน
ค่ะ
กรณีจึงเป็นการพ้นวิสัยที่ผู้ฟ้องคดีจะยื่นสำเนาใบคะแนนหรือใบทรานสคริปต์นะคะให้แก่บัณฑิตวิทยาลัยภายใน30วันนับจากวันลงทะเบียนเรียนภาคต้นปีการศึกษา 2553 ได้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตามพฤติการดังกล่าวแม้บุคคลผู้อยู่ในฐานะเช่นเดียวกันกับผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
จะได้ใช้ความระมัดระวังอย่างดียิ่ง
อืม
ในการเตรียมตัวสอบก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะคะว่าบุคคลนั้นจะสอบผ่านเสมอไปนะคะคุณเบิร์ต
ค่ะ
อีกทั้งยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงอีกด้วยว่าการที่ผู้ฟ้องคดีได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีภายในระยะเวลาที่กำหนดเกิดจากความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
อันจะเป็นเหตุให้โทษผู้ฟ้องคดีได้ดังนั้นการที่มหาวิทยาลัยปฏิเสธที่จะคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนให้แก่ผู้ฟ้องคดีโดยอ้างแต่เพียงว่า ได้สงวนสิทธิการคืนเงินค่าธรรมเนียมสมัครสอบคัดเลือกและค่าลงทะเบียนเรียน
ค่ะ
ภาคการศึกษาแรกไม่ว่าด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
จึงไม่ใช่การกระทำเท่าที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมาย
ค่ะ
อันเกี่ยวกับการบริการสาธารณะด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่พิพาทค่ะ
ค่ะก็แสดงว่ามหาวิทยาลัยค่ะต้องคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนให้กับผู้ฟ้องคดีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
เพราะถึงแม้ว่าการที่มหาวิทยาลัยไม่คืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนให้ผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
จะเป็นการดำเนินการตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ในประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
จึงไม่อาจถือว่าเป็นการกระทำละเมิดที่จะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก็ตามค่ะคุณเบิร์ตแต่เมื่อศาลได้วินิจฉัยไว้แล้วว่าการกระทำของมหาวิทยาลัยไม่ใช่การกระทำเท่าที่จำเป็นเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมายอันเกี่ยวกับการบริการสาธารณะด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และผู้ฟ้องคดีก็มิได้กระทำโดยขาดความระมัดระวังอันจะถือว่าเป็นการบกพร่องของผู้ฟ้องคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
การชำระค่าลงทะเบียนเรียนย่อมต้องดำเนินการเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ
ค่ะ
หากมีการชำระค่าลงทะเบียนเรียนโดยไม่มีการเรียนย่อมเป็นการกระทำที่ขัดต่อวัตถุประสงค์ของการบริการสาธารณะด้านการศึกษา
ค่ะ
มหาวิทยาลัย จึงสมควรที่จะต้องคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนให้ผู้ฟ้องคดีค่ะ
ค่ะ
และโดยที่ความรับผิดดังกล่าวเป็นหนี้เงิน
ค่ะ
ซึ่งมาตรา 204 วรรค 1แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บัญญัติว่า ถ้าหนี้ถึงกำหนดชำระแล้ว
ค่ะ
และภายหลังแต่นั้นเจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนลูกหนี้แล้ว
ค่ะ
ลูกหนี้ยังไม่ชำระหนี้ไซ ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัด เพราะเขาเตือนแล้ว
ค่ะ
และมาตรา 224 วรรค 1ซึ่งเป็นกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ในขณะนั้นนะคะ
ค่ะ
บัญญัติว่าหนี้เงินนั้นท่านให้คิดดอกเบี้ยในระหว่างเวลาผิดนัดร้อยละ 7.5 ต่อปี
ค่ะ
ถ้าเจ้าหนี้อาจจะเรียกดอกเบี้ยได้สูงกว่านั้น โดยอาศัยเหตุอย่างอื่น อันชอบด้วยกฎหมาย ก็ให้คงส่งดอกเบี้ยต่อไปตามนั้น
ค่ะ
คดีนี้นะคะน้องเบิร์ต
ค่ะ
เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า ผู้ฟ้องคดีไม่อาจรายงานตัวเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากสอบไม่ผ่าน1รายวิชาในระดับปริญญาตรี และต่อมาผู้ฟ้องคดียื่นคำร้องต่อคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยเพื่อขอคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยโดยคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย จึงต้องคืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนจำนวน 21,700 บาท ให้แก่ผู้ฟ้องคดี นับแต่วันถัดจากวันที่ได้รับหนังสือดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
เมื่อไม่คืน มหาวิทยาลัยโดยคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยจึงตกเป็นผู้ผิดนัด เพราะเขาเตือนแล้ว นับแต่วันดังกล่าวค่ะ
ค่ะ
และต้องรับผิดดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัด แต่เมื่อผู้ฟ้องคดีขอให้ชำระดอกเบี้ยผิดนัดตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปศาลจึงพิพากษาให้ตามคำขอค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ
โดยสรุปแล้วคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้คืนเงินค่าลงทะเบียนเรียนจำนวน 21,700 บาท พร้อมดอกเบี้ยให้แก่ผู้ฟ้องคดี โดยให้ชำระเสร็จสิ้นภายใน 60 วันค่ะคุณเบิร์ตคดีนี้ที่เรานำมาพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 259/2562 ค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณพิณทิพย์ จิตต์พิพัฒน์นะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเบิร์ตและขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะ สามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะ ทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะ ชื่อสำนักงานศาลปกครอง หรือทางเว็บไซต์ค่ะของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทางช่อง YouTube นะคะ และถ้าหากคุณผู้ฟังค่ะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะ และท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาด ที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนรถยนต์ตกท่อระบายน้ำ บริษัทรับประกันฟ้องให้รับผิด คุณผู้ฟังคะ ต้นเหตุของการฟ้องคดีนี้เกิดจากลูกจ้างของบริษัทเอกภาพจำกัด ได้ขับรถยนต์ไปบนถนนหลวง และรถยนต์ตกท่อระบายน้ำที่ฝาท่อถูกเปิดไว้ ทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหาย ผู้ฟ้องคดีในฐานะบริษัทผู้รับประกันภัยรถยนต์คันดังกล่าว จึงได้ซ่อมแซมรถยนต์ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ตามเดิม และเข้ารับช่วงสิทธิ์จากบริษัทเอกภาพจำกัด เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายในการซ่อมแซมรถยนต์ โดยนำคดีมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้กรมทางหลวง ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า ถนนบริเวณที่เกิดเหตุเป็นเขตทางหลวงแผ่นดิน ซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีตามกฎหมายที่ต้องตรวจตราและดูแลรักษาถนนให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย เมื่อบริเวณที่เกิดเหตุไม่มีไฟส่องสว่างและไม่มีสัญญาณหรือเครื่องหมายใดๆที่แจ้งเตือนในระยะห่างพอสมควร และไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืนและไม่ปรากฏว่าลูกจ้างของบริษัทเอกภาพจำกัดได้ขับรถด้วยความประมาทเลินเล่อจึงฟังไม่ได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีได้ปฏิบัติหน้าที่ในการบำรุงรักษาทางหลวงและติดตั้งเครื่องหมายสัญญาณเตือนความปลอดภัยในการขับขี่อย่างเพียงพอจึงถือได้ว่าอุบัติเหตุและความเสียหายเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งเป็นการกระทำละเมิดต่อเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถยนต์ ผู้ถูกฟ้องคดีจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้รับประกันภัยซึ่งได้รับช่วงสิทธิ์มาจากบริษัทเอกภาพจำกัด ในส่วนจำนวนที่ต้องรับผิดศาลวินิจฉัยว่าการที่รถยนต์ได้รับความเสียหายหลายรายการและผู้ฟ้องคดีได้เสนอหลักฐานตามใบเสนอราคาและใบเสร็จรับเงินซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรถยนต์ที่เสียหายตามความเป็นจริงประกอบกับผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้แสดงให้ศาลเห็นว่าค่าเสียหายรายการใดบ้างที่สูงเกินความจริงและค่าเสียหายที่แท้จริงควรเป็นจำนวนเท่าใดศาลจึงกำหนดจำนวนค่าสินไหมทดแทนให้ตามเอกสารหลักฐานที่ผู้ฟ้องคดีแสดงต่อศาลพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ เชื่อมั่นในคุณธรรมเชื่อมั่นศาลปกครองศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครองตอนของกลาง คดีปกครองที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้เป็นความเดือดร้อนของเจ้าของรถยนต์ท่านหนึ่งที่ถูกยึดรถยนต์ไว้ในความผิดเกี่ยวกับป่าไม้ ซึ่งในคดีอาญาพนักงานอัยการสั่งฟ้องผู้กระทำความผิดแต่ไม่ได้มีคำขอให้ศาลอาญาริบรถยนต์ด้วย เจ้าของรถยนต์จึงได้ยื่นคำขอต่อพนักงานสอบสวนและกรมป่าไม้เพื่อขอรับรถคืน จนกระทั่งเวลาผ่านไปปีกว่าจึงได้รับแจ้งจากกรมป่าไม้ว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอาญา จึงคืนรถยนต์ให้ไม่ได้ เพราะต้องใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดี เจ้าของรถยนต์เห็นว่าเมื่อพนักงานอัยการไม่ได้ขอให้ศาลสั่งริบรถยนต์ของกลาง และได้แจ้งให้พนักงานสอบสวนจัดการรถยนต์ของกลางได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้ว การที่กรมป่าไม้ไม่คืนรถยนต์จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการที่พนักงานอัยการไม่ได้มีคำขอต่อศาลอาญาให้ริบรถยนต์ของกลาง ย่อมมีผลให้รถยนต์พิพาทไม่อาจถูกริบได้ตามประมวลกฎหมายอาญา จึงไม่มีความจำเป็นต้องใช้รถยนต์ของกลางเป็นพยานหลักฐานในคดีอีกต่อไป และการที่พนักงานอัยการแจ้งให้พนักงานสอบสวนจัดการรถยนต์ของกลางได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็หมายความว่าไม่ประสงค์ที่จะใช้รถยนต์พิพาทเป็นพยานหลักฐานในคดี เมื่อรถยนต์พิพาทเป็นทรัพย์ที่ไม่อาจถูกริบได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของที่แท้จริง กรมป่าไม้จึงมีหน้าที่สั่งการให้ส่งคืนรถยนต์ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 ดังนั้นการที่กรมป่าไม้เก็บรักษารถยนต์ไว้ไม่ยอมคืนให้แก่ผู้ฟ้องคดี จึงเป็นการกระทำละเมิดที่เกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ จึงให้ผู้ถูกฟ้องคดี มีคำสั่งให้คืนรถยนต์ให้แก่ผู้ฟ้องคดีให้แล้วเสร็จภายใน30 วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา เชื่อมั่นในคุณธรรมเชื่อมั่นศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครองตอนพินัยกรรมจำจนตาย คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากการที่คุณยายละม่อมได้ทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองโดยยกที่ดินให้แก่นางหนูนาซึ่งเป็นหลานสาวจำนวน10ไร่ ส่วนที่ดินที่เหลืออีก10ไร่แบ่งให้ลูก4คนในจำนวนเท่าๆกันหลังจากที่ทำพินัยกรรมเสร็จแล้วปลัดบุญมีซึ่งรักษาราชการแทนนายอำเภอก็ได้ลงลายมือชื่อโดยประทับตราประจำตำแหน่งไว้เป็นสำคัญและผนึกซองมอบให้เสมียนตราอำเภอเก็บรักษาไว้ตามระเบียบของราชการ 4 ปีให้หลังคุณยายละม่อมได้เสียชีวิตลงเมื่อได้มีการเปิดพินัยกรรมจึงพบว่าคุณยายละม่อมไม่ได้ลงชื่อในพินัยกรรมทำให้พินัยกรรมเป็นโมฆะตามกฎหมาย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดจึงตกเป็นของทายาททั้ง4คน โดยที่นางหนูนาได้รับที่ดินเพียง7ไร่ตามที่ทายาททั้ง4คนจะแบ่งให้ นางหนูนาเห็นว่ายังขาดที่ดินที่ควรได้ไปอีก3ไร่ซึ่งเป็นเพราะปลัดบุญมีละเลยต่อหน้าที่ไม่ตรวจสอบความถูกต้องของพินัยกรรมให้ดีเสียก่อนทำให้พินัยกรรมเป็นโมฆะนางหนูนาจึงได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่าการที่ปลัดบุญมีได้ปฏิบัติหน้าที่โดยทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองให้กับนางละม่อมโดยไม่ได้ตรวจสอบความถูกต้องของพินัยกรรมอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่านางละม่อมผู้ทำพินัยกรรมได้ลงลายมือชื่อแล้วหรือไม่ ถือได้ว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อในการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นเหตุให้นางหนูนาได้รับความเสียหายจึงถือเป็นการละเมิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติและต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นางหนูนา เมื่อผลการไกล่เกลี่ยทำให้นางหนูนาได้ที่ดินมาแล้วจำนวน7ไร่โดยเหลือความเสียหายที่ยังไม่ได้รับอีกจำนวน3ไร่ซึ่งคิดเป็นเงินจำนวน 125,000 บาท และโดยที่ตามกฎหมายเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ได้กำหนดให้หน่วยงานต้นสังกัดต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำลงไปในการปฏิบัติหน้าที่ ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษาให้กรมการปกครองในฐานะหน่วยงานของรัฐต้นสังกัดของปลัดบุญมีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นางหนูนาเป็นเงิน 125,000 บาท ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครอง call center 1355
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ